สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้การันตีรักษาฝ้าและก็เห็นผลจริงๆเลยนะคะ ซึ่งแม่บ้านของเราอยู่บ้านเฉยๆสามารถทำสูตรนี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ รักษาฝ้าได้ง่าย ๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อครีมแพงๆมาใช้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้หัวไชเท้าเลยนะคะ บ้านเราก็สามารถหาได้ง่าย ๆ ตามท้องตลาดเลยนะคะ ในส่วนของหัวไชเท้าเนาะเขาจะมีสารไกลโคไซด์นะคะในที่อุดมไปด้วยกรดเอสคอร์บิกนะคะ ซึ่งและก็วิตามิน เอ ที่สูงมากเลยนะคะ ซึ่งผลการวิจัยออกมาแล้วตรงกันว่าช่วยลดลดเรื่องการรักษาฝ้ากระได้อย่างเห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของหัวไชเท้าเนาะ ช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของหัวไชเท้าเนาะซึ่งหัวไชเท้าเขายังมีวิตามิน อี อีกมากมายและมีสารอ่าอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อทำที่ตัวที่ทำให้เราเป็นฝ้านะคะ ให้เรานำหัวไชเท้าประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ ให้เรานำไปขูดไปบดยังไงก็ได้นะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำของเขาประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือแล้วแต่ใบหน้าของแต่ละคนเลยนะคะนะคะทุกคนน้ำหัวไชเท้านะคะ ที่เราไปกรองออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำส่วนผสมเลยนะคะ เราจะใช้น้ำหัวไชเท้านะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะเอาอัตราส่วนได้เลยนะคะ ส่วนตัวจะทำเยอะๆเลยนะคะนี่เลยนะคะคือน้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะเขาจะช่วยไปฆ่าแบคทีเรียเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ จะทำให้เราไม่แสบหน้านะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือน้ำมะเขือเทศนะคะ ใครมีน้ำมะเขือเทศสด สามารถใช้น้ำมะเขือเทศสดแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมะเขือเทศก็จะมีกรด เอ เอช เอ ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆนั่นเองนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ใครเป็นฝ้าห้ามพลาดเลยนะคะ สูตรนี้เห็นผลจริงนะคะ เลยนะคะเราจะใช้นมรสจืดธรรมดาเลยนะคะในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยเขาจะช่วยให้ผิวของเราเย็นนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่สองช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยนะคะนมนะคะ หน้าเราจะได้ใสนะคะเรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ทำเก็บได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะถ้าใครจะทำเก็บนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสูตรนี้ใครเป็นฝ้าห้ามพลาดเลยนะคะฝ้าหายจริงหายนั่นนะคะ นี่เลยนะคะนี่เลยนะคะวิธีพอกนะคะใครจะใช้สำลีเอามาเช็ดเช็ดแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะใครจะใช้สำลีก็ได้เลยนะคะใครไม่ใช้ก็นี่เลยค่ะ หรือจะใช้มือก็ได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้สำลีเขาก็จะได้หนากว่านี้อีกนะคะ ใช้สำลีจุ่มแล้วก็เช็ดเช็ดแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะหลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครที่เป็นฝ้าสูตรนี้รักษาฝ้าได้จริงเลยนะคะแล้วก็จะไม่ทำให้หน้าเราแดงด้วยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ